นี่นะครับที่ลูกค้าส่งมานะครับไอตัวชุดชามนะครับผมจะกัดมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เจาะรูให้นะครับ เจาะรูให้นะครับเผื่อจะใส่กับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับผมทำเป็นร่องให้นะครับ ร่องให้แบบให้ใส่แบบเป็นบล็อกมันเลยนะครับมันจะได้แบบว่าง่ายๆนะครับใส่บล็อกเข้าไปนะครับ มีทั้งหมดสี่รูนะครับใส่เข้าไปนะครับ นะทางนี้นะครับ รูตัวนี้จะเป็นรูรูรูเพลานะครับรูเพลาให้พอดีเลยนะครับสวมเข้าไปเนาะ ใส่กับรูเพลานะครับ แล้วก็ล็อกตัวนี้ตัวเป็นตัวล็อกนะครับ ก็จะใส่แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีสเตอร์นะครับสเตอร์ผมจะคว้านรูตรงนี้ ให้เข้ากับเพลาให้ได้นะครับให้พอดีนะครับสวมเข้าไปเนาะ วิธีประกอบก็จะใส่ แบบนี้นะครับ สองรูนะครับ แล้วก็จะมี ด้าน น็อตนะครับสองตัวนะครับ แบบนี้นะครับสวมเข้าไปนะครับ เอ็ม หก นะครับ นะ สวมเข้าไปลักษณะนี้นะครับก็จะมีโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็สวมใส่น็อตเข้าไปนะครับ ขันน็อตเข้าไปนะครับให้ตรงรูพอดีนะครับ เพราะว่าทำทำพอดีนะครับรูพอดี ใส่กุญแจเบอร์สิบนะครับขันนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับพอขันแน่นจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ ก็สามารถสวมใส่เข้าไปได้เลยนะครับ สวมใส่เข้าไปได้เลยนะครับสเตอร์เบอร์เบอร์ สี่สองศูนย์นะครับสี่สองศูนย์นะครับ สิบสี่ฟันนะครับ ชุดนี้นะครับรวมทั้งหมดนะครับ รวมสเตอร์ ชุดนี้พร้อมส่งสามร้อยบาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ตัวนี้ของลูกค้า สั่งมานะครับทำเสร็จแล้วนะครับ น่าจะส่งให้พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ส่งให้นะครับ สามร้อยบาทนะครับถ้าไม่เอาสเตอร์นะครับถ้าไม่เอาสเตอร์นี้นะครับเอาเฉพาะอะแดปเตอร์ แต่ส่งอันนี้มาให้นะครับส่งชุดชามมาให้ผมจะกัดให้นะครับเอาแค่สองร้อยบาทนะครับ ที่แค่สองร้อยบาท ถ้าพร้อมสเตอร์สามร้อยบาทนะครับ